พามาดูเขาประกอบลูกปืนค่ะ โอ้โห ทำแบบนี้เนี่ยรับรองเลยว่าใช้งานได้นาน แล้วก็ลื่นไม่มีสะดุด อืม ทำงานได้ดีแล้วก็เนียนมากๆเลยค่ะ แต่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเอาไว้ใช้กับงานอะไรกับอะไรคะเนี่ย โอ้โห ปกติมันก็เล็กๆใช่หรือเปล่าคะ อันนี้ขนาดนี้เลย <laughs> ใช้กับรถอะไรคะ อยากรู้จังเลยค่ะ ใครพอจะมีความรู้เรามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ ว้าว เนี่ยเบ้อเริ่มเลยค่ะ อยากรู้จังเลยว่าเขาเอาไปใช้ในงานอะไรได้บ้างคะ ใหญ่โตขนาดนี้ค่ะ พามาเที่ยวโรงงานอีกแล้วค่ะ อันนี้พี่เขาน่าจะกำลังทำกระทะ เป็นการตอกหมุดติดระหว่างมือจับกับที่จับแทนน่ะนะคะ แต่ว่าแบบนี้เนี่ยเท่าที่ดูคือเขากดลงไปเลย ให้มันยึดติดกันถูกไหมคะ อืม ก็ดูสวยเรียบร้อยดีนะคะ แต่ที่สงสัยคือเจ้าแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้มีเกลียวน็อตเอาไว้ให้ขันเวลาที่มันหลวมถูกไหมคะ แล้วถ้าสมมติว่ามันคลายออกเนี่ย ก็ก๊อกแก๊กๆ แล้วเราจะทำยังไงอะคะ แบบเป็นเกลียวจะดีกว่าไหมเอ่ย?